ตอนของของใครใครก็หวง ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ว้าวรถสวยจังเลย ขอยืมหน่อยนะ เฮ้ยนี่มันรถกูลงไปเดี๋ยวนี้ เปื้อนหมดเลยพี่ ของกูนะเว้ย ผมอยากนั่งอ่ะนั่งหน่อยเถอะนะ เฮ้ยกูบอกว่าไม่ได้ไงลงไป ฮ่า นั่งหน่อยนะนี่แน่แกนี่มันดื้อ ดื้ออย่างนี้ต้องโดนข้าแจ้งตำรวจแล้วด้วยถึงก็แจ้งตำรวจเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้พี่เขาไปไหนไม่รู้เราก็ขับเพลินเลยครับ อุ๊ยอยู่ข้างหน้าเราเลย พี่ครับ ปินปิน ยืมขับเล่นหน่อยนะ โอ้โหกูหาอยู่นานเนี่ย กูหาอยู่ว่ารถกูไปไหน แล้วมึงก็มาเอาไปจริงๆด้วยมึงนี่มันดื้อจริงๆลงไปเดี๋ยวนี้ แหมพี่ พี่ยืมแป๊บเดียวพี่ พี่ใจเย็นๆหน่อยนะ แหม ผมยืมขับแป๊บเดียวตามนี้แหละเดี๋ยวก็คืนอุ้ยมีศอกหลังด้วยแน่นอนจริงๆพี่นักมวยช่วยผมเถอะ พี่นักมวย แม่งวันๆกูต้องมาเหนื่อยกับมึงนี่แหละ ให้ผมยืมหน่อยนะนิดเดียว แม่งไม่เชื่อกูวันนี้ 4-5 พักแล้วนะมึงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยเฮ้ยไป โอ้ย พี่ลืมแล้วนะ เดี๋ยวผมไปเติมเลือดแป๊บหนึ่งเลือดผมยุบบานเลยพี่แม่งกระทืบผมอะ เติมเลือดก่อน นี่เลือดเต็มครับ รับแรงกระทืบได้อีก เอาอีกแล้วมึงนี่มันยังไงนี่ มึงยังไม่เลิกป่วนกูอีกเหรอ ไม่เอานะพี่ผมยืมแป๊บเดียวนะผมก็อยากนั่งรถแรงๆอย่างเงี้ย นั่งหน่อยนะ แป๊บเดียวพี่โอ้โห พี่ พี่อย่าห่วงรถสิ วันนี้กูเหนื่อยหน่ายกับมึงมากเลยนะ มายุ่งรถกูเนี่ย แหม นั่งเฉยๆแหมพี่ก็นั่งก็ไม่ได้ ไม่อยู่นี่หว่า เอ้าอยู่นี่หว่า มึงนี่เป็น10 รอบแล้วเป็น10 รอบแล้วมึงนี่มันยังไง ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ เจ้าหน้าที่ต่อยผม กูหิวข้าวแล้วนะมึงเห็นไหมเนี่ยกูตาลายแล้วเดินชนล่มหมดเลย พี่ไปกินข้าวเถอะครับผมไม่ยุ่งรถพี่หรอก กินข้าวเหรอ ง่ายนิดเดียว เฮ้พี่ไปกินข้าวนะ เอ้นี่มันรถคันนี้มันคุ้นๆจังเลย คุ้นไหมครับพี่ เอ้ยิ่งดูยิ่งคุ้นนี่มันรถกูนี่หว่ามึงลงเลย เอามาเล่นอีกแล้ว มึงนี่เอ้ย เอามาเล่นเรื่อยเลยนะมึงจะเอาไงกูเนี่ยวันเนี้ยแหมพี่ยืมนิดเดียวเอง ให้ผมขับเล่นแถวนี้แหละผมไปไม่ไกลหรอกนะ ผมก็เล่นแถวพี่นั่นแหละเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ด้วย แป๊บเดียว น้องสาวขึ้นรถไหมจ๊ะ ขอป่วนหน่อยขอป่วนหน่อย พี่เขาไปขี้ เราก็เอารถเข้ามาขับ อุ้ยมีแรมด้วยมีแรมด้วย มึงเจอรถกูปะวะ มีแรมมีแรม เราจะต้องไปสร้างความเร็วข้างหน้านี่ตีโค้งตีโค้งเอาละ เราจะเหินแรมครับเหินแรมทุกคนถอยถอยให้หมดจูฮู อุ้ย อะไรแดงๆว่าเสื้อแดงๆนี่ไงรถกูมึงเอาไปเล่นอีกแล้วกูหาอยู่ มึงนี่มันกวนส้นตีนกูจริงๆชิบหายแล้ว เปล่าครับยืมแป๊บเดียวแหมพี่ก็ กดไปทำไมเรา ขอขับอีก5 นาทีพอเลย อุ๊ยเหยียบมือถือใครวะ มึงเหยียบมือถือกูนี่กูนี่นักมวยนะมึงรู้ไหม กูโมโหแล้วมึงป่วนทั้งวันเหมือนกันนะมึงเนี่ยมึงป่วนอยู่คนเดียวเนี่ย กูนักมวยนะเว้ยมึงรู้ไหมโอ้ยพี่โอ้โห กล้ามเป็นมัดสามหมัดล่วง โอ้โห